Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้อยากที่จะหยิบหนังสือเล่มนี้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็คือคืออ่านจบนานแล้วนะครับเราก็จะหยิบบทความบางบทความของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาชวนคุยมาแชร์นะครับ ก็ไม่ได้จับมาสัก สามสี่ เดือนได้เลยมั้ง วันนี้เหลือบเห็นเออเฮ้ยเอาเรื่องพวกนี้มาเล่ามั่งดีกว่านะครับ มาจากหนังสือชื่อว่า one hundred and one Essays That Will Change the Way You Think ของคุณ Brianna Wiest นะครับ วันนี้บทที่ผมอยากจะนำมาแชร์ชื่อว่า twenty Signs You Are Doing Better Than You Think You Are ก็แปลไทยตรงตัวว่า เป็นสัญญาณ ยี่สิบ อย่างที่คุณทำได้ดีกว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำได้นะครับ มันเหมือนเป็นการปลอบประโลมใจเหมือนกันนะว่าบางทีสิ่งเล็กๆที่เราทำเราอาจจะรู้สึกเป็นสิ่งธรรมดาแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะคุณคุณดีกว่าที่คุณคิดเออนะครับยี่สิบ สัญญาณที่จะบอกว่าคุณดีกว่าที่คุณคิดนะครับมาดูเลยนะครับว่าแต่ละอันมีอะไรบ้าง อ่าข้อแรกเลยนะครับ คุณมีเงินจ่ายบิลในเดือนนี้ แล้วคุณยังมีเงินเหลือสำหรับการไปซื้อของอะไรก็ตามซื้อขนมซื้ออะไรเงี้ยดูไหมฮะเห็นไหมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบไอ้เล็กๆเนาะจ่ายบิลบางคนเนี่ยจ่ายบิลรู้สึกแย่ด้วยโอ้ยค่าน้ำก็มีแล้วค่าไฟก็มีแล้วค่าเช่าบ้านค่านู่นค่านี่ แต่คุณปรบมือให้ตัวเองนะครับ คุณเก่งขนาดที่คุณหาเงินจ่ายบิลจ่ายค่าใช้จ่ายพวกนี้แล้วยังมีเงินเหลือคนส่วนใหญ่ก็จะยังมีเงินเหลือที่จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินซื้อมาม่ากินอะไรเงี้ยแค่นี้เองแค่นี้เองผมว่าปรบมือให้ตัวเองนะครับเป็นเรื่องเล็กๆนะจริงๆผมว่าก็ถ้า relate ผมก็ไปขอบคุณได้นะวันนี้มีได้ได้ขอบคุณที่เรามีเงินเพียงพอที่จะจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยนะครับ พูดถึงตรงนี้นึกขึ้นมาได้เขาบอกเวลาจ่ายเงินแล้วมันมีความสุขเนี่ยเงินมันจะไหลเข้ามานะครับ จำหนังสือชื่อ Happy Money ได้ไหมที่ผมเคยรีวิวเข้าไปเขาบอกว่าพอจ่ายเงินแล้วยังไงต้องจ่ายอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าบางคนบอกอาจารย์ยุแย่ให้ใช้เงินเปลืองเหรอไม่ใช่นะคือคุณต้องจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมค่าน้ำค่าไฟคุณจะรู้สึกว่าแย่จังเลยไม่ดีเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเงินไม่ชอบ เงินชอบคนที่มีความสุขเวลาจ่ายเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟเราก็ดีจังเลยเรามีโอกาสได้ใช้น้ำใช้ไฟอยู่อย่างสบายอะไรเงี้ยแล้วก็มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเขาบอกเงินจะไหลเข้ามานะครับให้มีความสุขกับการจ่ายเงินในมุมแบบนี้ไหนๆต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ มาดูข้อสองบ้างว่าอะไรอีกเป็นสัญญาณที่ แปลว่าตัวเราดีกว่าที่เราคิดเนี่ย คุณรู้จักตั้งคำถามตัวเอง คุณสงสัยในเรื่องชีวิตของคุณ หรือแม้กระทั่งคุณรู้สึกแย่ไปในบางวัน เฮ้ยทำไมอ่ะเขาบอกสัญญาณพวกเนี้ยแปลว่าสัญญาณเป็นสัญญาณของการที่คุณ กำลังจะเติบโตครับ คุณเปิดกว้างในการเติบโตเนาะ คุณคุณรู้จักถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงได้แค่นี้ทำไมฉันถึงไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ อย่างเงี้ยบางทีก็เป็นความรู้สึกเซ็งนะทำไมไม่ทำแต่ว่าเนี่ยคือการเติบโตนะ ข้อสามครับ ตบมือให้ตัวเองเลยนะครับ คุณมีงานทำ แน่นอนมันก็จะมีคนไม่มีงานทำก็ไม่ต้องเศร้าไปนะครับ เดี๋ยวก็มีฮะแต่ว่าคุณมีงานทำเนี่ยแค่แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองขอบคุณการมีงานทำ นะครับ เราได้มีงานทำเราได้มีเงินเดือน เราได้มีรายได้เข้ามาเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูตัวเองนะครับ คนส่วนใหญ่ก็มักจะทำได้ตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยก็บางคนก็มองข้ามเรื่องพวกนี้ไป ขอบคุณเรื่องพวกนี้ได้เลยนะครับ เป็นสัญญาณว่าคุณดีกว่าที่คุณคิดนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยข้อสี่นะครับ คุณยังมีเวลาเหลือที่จะทำบางสิ่งที่คุณชอบ ถึงแม้ว่าไอ้สิ่งที่คุณชอบเนี่ยไม่ได้แบบไปเที่ยว ยุโรปอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แค่คุณได้นั่งบนโซฟา หรือว่ากินอาหารอร่อยๆ แล้วก็ดู Netflix แค่นี้ก็ได้แล้ว ถ้าใครทำได้แบบนี้ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องถึงกับ luxury แบบต้องใช้เงินเป็นแสนเป็นล้านไม่เลยนะครับ ส่วนตัวผมนะ ช่วงเวลาพักผ่อนนอกจากการอ่านหนังสืออย่างหนึ่งเนี่ยคือการดู Netflix ใช่ผมดูซีรีส์ใช่ครับ ตอนนี้พยายามจะไม่ดูเพราะว่ากลัวติดแต่ก็ติดไปแล้ว ตอนนี้ติดซีรีส์ทั้งเกาหลีและซีรีส์ของฝรั่งอีกเรื่องนึงนะครับ ก็แค่นี้ครับขอบคุณได้เลยนะครับดดีใจกับตัวเองได้เลยว่าเราเนี่ยดีกว่าที่เราคิดนะ เรามีเวลามากพอ ถึงแม้ผมไม่ได้ดูทั้งวันทั้งคืนหรือคนอื่นก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเรามีเวลาตรงนี้บ้างก็ถือว่าชีวิตก็ดีแล้วนะครับ เราก็เก่งมากแล้ว ข้อห้าครับ อันนี้ก็บอกกับตัวเองว่าเราไม่ธรรมดานะ เอาแค่ว่าคุณรู้ไหมว่าตอนนี้คุณไม่ต้องกังวลว่าอาหารมื้อต่อไปคุณจะมีกินหรือเปล่า เอาคนส่วนใหญ่ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่มันก็มีแหละคนที่จะไม่มีข้าวกินเลยก็มีแหละ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนฟัง Nopadol's Story ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ต้องถึงขั้นเนี่ยเพราะว่า ฉันกินมื้อเที่ยงแล้วฉันจะมีมื้อเย็นให้กินหรือเปล่า คนส่วนใหญ่มีแค่นั้นเนี่ยแสดงว่าเราดีมากนะครับ เราเก่งมากนะครับ เราดีมากกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องเป็นเรื่องราวใหญ่ๆเลยครับ ข้อหกนะครับ เราสามารถกินไปด้วย แล้วก็มีความสุขไปด้วยได้ แล้วไม่ใช่แบบกินเพื่อประทังชีวิตเนาะ เราเราเรา เรามีโอกาสเลือกกินเอออย่างนี้ดีกว่าเราเราสามารถนะ ได้เลือกกินของที่เราชอบได้ แล้วอย่างที่ผมบอกของที่เราชอบไม่แปลว่ามิชลินสตาร์ ผมผมชอบกินมาม่าชอบจริงๆผมชอบกินไวๆแค่นี้ผมมีความสุขได้นะกำลังบอกว่าเนี่ยก็เป็นสัญญาณนะว่าเราแบบเฮ้ย เราเราก็เราก็ไม่ธรรมดานี่หว่าเออมันเป็นการการให้กำลังใจตัวเองนะ อ่ะข้อเจ็ดนะครับ คุณมีเพื่อน สนิท หนึ่ง หรือ สอง คนไม่ต้องเยอะ ถ้าใครพอมีเพื่อนสนิท happy ได้แล้วครับ คุณไม่ธรรมดาคุณดี คือคือผมพูดทั้งหมด ยี่สิบ ข้อที่กำลังจะพูดนี่ไม่ได้แปลว่าต้องมีให้ครบ ถึงจะเป็นแปลว่าเราเราโอเคนะครับ แค่มีข้อเดียวก็โอเคแล้ว เอาบางคนบอกเราไม่มีเพื่อนสนิทแสดงว่าไม่โอเคไม่ครับ ข้ออื่นๆนะคุณมีข้าวกินมามีข้าวกินเหมือนข้อเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว หรือกินของที่ชอบได้ไหมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ข้อ แปด นะเขาพูดถึงมิติต่างประเทศแต่จริงๆในประเทศก็ได้นะ คุณสามารถมีเงินขึ้น subway subway ก็คือรถไฟใต้ดินได้ครับอ่าถ้าเกิดใครไม่ได้ขึ้นรถไฟใต้ดินอย่างผมไม่ได้ขึ้นนะเดินทางผมขับผมขับรถไปเนี่ย มีโอกาสได้กินมีมีเงินซื้อกาแฟกินก็ได้นะครับ หรือใครขับรถก็มีเงินเติมน้ำมันอ่ะถ้ามีแค่นี้แต่ว่าแปลว่าคุณคุณไม่ธรรมดาหรอก คุณดีกว่าที่คุณคิด สังเกตมันเป็นความเล็กๆ อะไรเล็กๆทั้งนั้นเลย แต่แต่บางทีเรามองข้ามนะครับ ข้อที่ เก้า นะครับ คุณไม่ใช่คนเดิมเมื่อปีที่ผ่านมา เออ แล้วจริงๆนะเราเนี่ยไม่ใช่คนเดิมในปีที่ผ่านมานะ เฮ้ยผมไม่เปลี่ยนมีเปลี่ยน เปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยเท่านั้นเอง ไม่มีหรอกไม่เปลี่ยน อายุมันมากขึ้นยังไงก็เปลี่ยน ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่คุณไม่ใช่คนเดิมเนี่ย ผมว่าคุณก็ปรบมือให้กับตัวเองได้แล้วนะ เพราะว่าคุณก็สามารถ manage ตัวเอง หรือว่าจัดการตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณมีการเรียนรู้มากขึ้น อย่างผมอะปีแล้วผมอ่านหนังสือเท่านี้ ปีนี้ผมอ่านมากกว่าปีที่แล้ว ไม่ได้แปลว่าจำนวนกดปีนี้อ่านมากกว่าปีที่แล้วนะ คือปีที่แล้วอ่านไปมันสะสมมันนึกออกไหมครับ เราเรามีแต่อ่านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราไม่มีอ่านลดลงเราอ่านแล้วอ่านเลยอะส่วนจำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงแต่ผมเชื่อนะ ว่าการหนังสือมันก็จะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกเรา เรา feed in เรื่องราวดีๆ แม้กระทั่งการฟังพอดแคสต์เนี่ย ผมก็เชื่อนะ ว่ามันก็จะ feed เข้าไปใต้สำนึกสำนึกของของคนฟัง ดังนั้นเลือกรายการที่ท่านชอบไม่จำเป็นต้อง Nopadol's Story ก็ได้นะครับ รายการอะไรก็ได้ครับที่เป็นประโยชน์กับท่านอ่ะมาถึงข้อ สิบ นะครับ คุณมีเวลาแล้วคุณคุณสามารถทำอะไรหลายๆอย่างมากกว่าไอ้เรื่องพื้นฐานทั่วไป เอาง่ายๆ ใครเคยไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยคุณปรบมือให้ตัวเองได้ คุณไม่ธรรมดาหรอก คุณเก่งนะ คุณดีมากนะ ที่คุณได้มีโอกาสแบ่งเวลาสามารถไปดูคอนเสิร์ตได้ หรือใครไม่ดูคอนเสิร์ตอย่างผมเนี่ย แค่เรามีเงินไปซื้อหนังสือมาอ่านเนี่ย มันไม่ใช่ bare minimum อ่ะเขา bare minimum คือแบบจนสุดขีดทำอะไรไม่ได้เลยยกเว้นทำอย่างนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ย เรายังมีเวลาเรายังมีเงินเราจะเอาเอาตรงๆผมผมแชร์นะคุณมีเวลาฟังพอดแคสต์นี่ก็ใช่นะ เข้าข่ายนะ คุณสามารถทำอะไรเรื่องพวกนี้ได้ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบจำเป็นต่อชีวิตขนาดนั้นนะเนาะไม่ฟังแย่เลยไม่ใช่ใช่ไหมข้อ สิบเอ็ด นะครับ คุณมีโอกาสได้เลือกเสื้อหรือกางเกงหรือกระโปรงใส่ชุดชุดคุณเลือกเองป่ะ ถ้าคุณเลือกเองนะ คุณก็ได้ข้อนี้ แค่นี้เองชุดส่วนใหญ่เราก็มีความสามารถที่จะเลือกใส่เองนะ ยกเว้นว่าคนฟังผมเป็นเด็กอายุ สาม ขวบอะไรเงี้ยพ่อแม่บังคับใส่ <laughs> เขาเลือกเสื้อผ้าด้วยตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าโดยโดยทั่วไปเนี่ยที่ฟังผมอยู่เนี่ยก็อายุเยอะกันอยู่แล้วนะไม่ไม่เยอะมากก็ได้นะครับ แต่ท่านก็มีโอกาสที่จะได้เลือกเครื่องแต่งกายเป็นของตัวเองนะครับ ข้อที่ สิบสอง นะครับ คุณมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่กับชีวิตคุณ นะครับ คือคือถ้าคุณมีความตระหนักรู้เนี่ยถือว่าคุณเก่งละ คนไม่เก่งคนไม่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 ได้เรื่องเขาไม่รู้หรอกนะครับ ว่าอะไรใช่ไม่ใช่ครับ คุณรู้ฮะเฮ้ยเรื่องนี้ใช่เว้ยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นี้ก็ปรบมือให้กับตัวเองได้นะครับ ข้อที่ สิบสาม นะครับ ถ้าคุณสามารถกลับไปพูดกับตัวคุณตอนอายุหนุ่มๆ หรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับ คุณสามารถที่จะบอกกับตัวคุณว่า เฮ้ย เราทำได้นะ เราสามารถผ่านเรื่องเลวร้ายเรื่องอะไรต่างๆมาได้ เพราะฉะนั้นใครจะมีอายุ สี่สิบ มาบอกตัวเองอายุ สามสิบ อายุ ยี่สิบ ว่า เฮ้ย รู้เปล่า ในที่สุดเราทำได้นะเว้ย แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ แค่นี้ถือว่าเราเจ๋งมากแล้ว ข้อที่ สิบสี่ นะครับ คุณมีพื้นที่ของตัวเองอ่ะพื้นที่มี สอง แบบนะ พื้นที่ที่เป็น physical หรือว่าเป็นกายภาพ เช่น คุณมีห้องตัวเอง คุณมีโต๊ะทำงานตัวเอง คุณมีพื้นที่ของคุณนะ คุณเจ๋งมากนะครับ ที่คุณมีพื้นที่ของคุณได้ ซึ่งไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราต้องมีบ้านของตัวเอง มีรถของตัวเองเสมอไปนะครับ เอาแค่พื้นที่เล็กๆสักอันหนึ่งถือว่าคุณเก่งละ หรือพื้นที่ทางทางทางจิตใจ คือคุณมีเวลาที่คุณจะได้อยู่กับตัวเอง คุณไม่ต้องถูกใครรบกวนตลอดเวลาเนี่ยก็ใช่นะครับ เป็นพื้นที่ของตัวคุณเอง ถ้าคุณมีสิ่งพวกนี้เป็นสัญญาณว่าคุณไม่ธรรมดา ข้อที่ สิบห้า นะครับ คุณมีความสัมพันธ์ที่ต้องแยกออกจากกัน เฮ้ย ข้อนี้อาจารย์อ่านผิดเปล่า ไม่ผิดครับ เราตอนแรกอาจจะงงนะว่าจะไปขอบคุณได้ไง เราเลิกกับแฟน เขาบอกว่าอย่างแรกนะ การเลิกกับแฟนเนี่ยเป็นสัญญาณที่บอกปรบมือกับตัวเองได้ว่าคุณเก่งขนาดที่คุณมีแฟนได้อะ มีคนมารักคุณอะ หรือเคยรักคุณอะ แค่นี้ก็ถือว่าเจ๋งมากแล้ว แล้วการเลิกจากกันเนี่ยมันเป็นทางเลือกของเราเองนะครับ ที่เราคิดว่าเราทั้งสองคนเนี่ย ไปด้วยกันไม่ได้ เราถึงเลิกกันจริงไหม เขาบอกว่ามันก็คือการแสดง ความเข้มแข็ง แล้วก็โอกาสที่เราจะได้ไปเจอคนที่ใช่มากกว่านี้ เออ มองมุมนี้ยังได้นะ ขนาดเลิกกับแฟนนะ ยังยังเป็นสิ่งที่ปรบมือให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ ข้อ สิบหก อันนี้แบบเป็นเรื่องที่เรามองข้ามเยอะที่สุดเลยผมว่า คือคุณมีความสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ใครที่มีความสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องไม่ต้องเป็นเรื่องสาระอะไรมากมายนะครับ ถือว่า คุณเก่งมากแล้ว คุณสามารถเรียนรู้ คุณสามารถสนใจ คุณสามารถมีจิตใจที่จะแบบเสาะค้นเสาะหาอะไรเงี้ย ผมผมผมชอบอ่านหนังสือเนี่ย ผมก็ปรบมือกับตัวเองได้ว่า เฮ้ยเก่งนะ ถึงแม้หนังสือจะเป็นนิยายก็ได้นะ ตอนนี้ก็อ่านนิยายนะ ติดนิยายญี่ปุ่นอยู่ นะครับ หรือหนังสือ how to หนังสืออะไรก็ได้นะ สนใจตีแบดก็ตีแบดได้ครับ คุณคุณคุณเก่งมากครับ ที่คุณมีงานอดิเรก ที่คุณได้อ่านหนังสือที่คุณไปตีแบดที่คุณอะไรต่างๆนานานะครับ ข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ แค่คุณรู้ว่าคุณจะดูแลตัวเองยังไง ถือว่าคุณสุดยอดมาก เช่นคุณมีความตระหนักรู้ว่าคุณควรกินของที่มีประโยชน์ แล้วคุณก็กินของมีประโยชน์เพื่อเป็นการดูแลตัวเอง คุณตระหนักรู้ว่าคุณควรจะออกกำลังกาย แล้วคุณก็หาเวลาไปออกกำลังกายจนได้ คุณรู้ว่าการนอนเป็นเรื่องสิ่งสำคัญ แล้วคุณก็มีบางวันที่คุณก็นอนได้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 ดีได้ไม่นอนดึกมากอะไรเงี้ย แน่นอนคนเราก็จะมีกินอะไรที่เป็น junk food ไม่ออกกำลังกายบ้าง หรือว่านอนดึกบ้างเงี้ยก็โอเค อย่าไป beat up ตัวเอง อย่าไปว่าตัวเองว่าฉันมันไม่ได้เรื่องเว้ยเพราะฉันนอนดึกอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่อย่าไปเครียดขนาดนั้น แค่เราได้เริ่มทำอะไรบางอย่าง แล้วไม่ต้องครบทุกอย่างด้วยนะครับ คุณปรบมือกับตัวเองได้ว่าเฮ้ยคุณไม่ธรรมดา มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณโอเคเลยนะครับ อันสิบแปดนี่เป็นอันที่ผมพูดทุกสัปดาห์เลยครับ แค่คุณมีเป้าหมายแล้วทำอะไรตามเป้าหมายพอเลย อย่างผมถึงชวนเนี่ย ผมถึงชวนว่ามาตั้ง โอ เค อาร์ กันไหม โอ เค อาร์ ย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result นะ พอตั้ง โอ เค อาร์ แล้วเนี่ย ผมก็มาอัปเดตชวนอัปเดตทุกสัปดาห์ที่ที่มาอัปเดต Personal โอ เค อาร์ หรือการตั้งเป้าหมายเนี่ย ก็อยากจะทำให้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเอง ว่าทำแบบนี้แหละตัวอย่างไม่ได้แปลว่าผมดีที่สุดเลยไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ได้เซนว่าผมเลิศเลอแล้วทุกคนต้องทำตามไม่ใช่ ตัวอย่างคือเอ้ยทำ โอ เค อาร์ ผมทำแบบเนี้ย ใครจะลองทดลองเอาไปใช้ก็ได้นะ ผมว่าแค่เราได้ทำอะไรที่พุ่งไปทางเป้าหมายเราไม่ว่ามันจะถึงหรือไม่ถึงไม่ต้องไปสนใจมากครับ ได้ทำเนี่ยปรบมือให้กับตัวเองแล้ว ผมเคยพูดอยู่เรื่อยๆนะครับว่า โอ เค อาร์ เนี่ยคือเป้าที่ทำให้คุณได้ทำไม่จำเป็นต้องทำได้ด้วยซ้ำเอาแค่ได้ทำแต่บางคนบอกเอาแล้วทำไม่ได้ไม่เศร้าอ่ะไม่ครับ เพราะผมบอกแล้วว่าเป้า โอ เค อาร์ มันคือมันยากเพียงพอที่บางทีมันอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำโอกาสไม่ได้ครึ่งหนึ่งอ่ะโอกาสได้ครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็น default เป็นเรื่องปกติที่มันจะไม่ได้ แต่แค่คุณได้ใส่ effort หรือว่าความพยายามในการทำสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันคุ้มค่าละปรบมือให้กับตัวเองได้นะ อีกอันนึงนะครับ ข้อที่ สิบเก้า นะครับ คือคุณมีจิตใจจดจ่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่งฮะเขาบอกคนที่มีความสุขคนที่ความสำเร็จในโลกนี้คือคนที่จดจ่อในเรื่องที่เขาสนใจเขาชอบ แค่นี้จบแล้วนะครับ นั้นคุณอาจจะจดจ่อการอ่านการ์ตูนก็ใช่นะครับ ไม่ต้องเป็นว่าจดจ่อกับการแบบทำสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องไปหวังแบบจะต้องแบบโหยิ่งใหญ่เปลี่ยนโลกอะไรไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ แค่คุณจดจ่อกับเรื่องที่คุณสนใจ ถือว่าโอเคแล้ว เมื่อกี้เราบอกว่าแค่มีงานอดิเรกก็โอเคแล้วแต่ถ้าคุณมีเม้นในการโฟกัสในการจดจ่อผมแถมให้อีกนิดนึงหนังสือไม่เขียน คุณเข้า flow ได้เข้าใจคำว่า flow ฮะ flow คือจะเรียกว่าอะไรช่วงเวลาที่คุณลื่นไหลอะ่ะคุณแบบเหมือนลืมวันลืมคืนแล้วแป๊บเดียวเวลาผ่านไป สาม ชั่วโมงไม่รู้ตัว ซึ่งซึ่งที่ผมเคยเล่าคือผมจะเป็นเวลาผมเขียนหนังสือ มันจะเพลินยาวฟุบเอาเที่ยงแล้วเหรออะไรเงี้ยนะถ้าคุณเข้าแบบนั้นได้จะเจ๋ง แล้วข้อ ยี่สิบ นะข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อคุณได้ผ่าน เหตุการณ์แย่ๆ มาแล้ว อยู่ดีๆในอดีตก็โดนไล่ออก เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แหละทำงานไม่ได้เรื่องหัวหน้าด่าไล่ออกเลยฮะ ครับไอ้การโดนไล่ออกเนี่ยก็คือสิ่งแย่ๆในชีวิต ปรบมือกับตัวเองนะครับ คุณผ่านมาได้แล้วครับ ในหนังสือเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ ชีวิตมันไม่ได้ง่ายขึ้นหรอก แต่ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นเพราะคุณฉลาดขึ้น แล้วคุณฉลาดขึ้นเพราะคุณผ่านกระบวนการเรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดในอดีตนั่นแหละนะครับ นี่คือ ยี่สิบ ข้อนะที่เป็นสัญญาณแล้วท่านเห็นไหมครับว่าสัญญาณ ยี่สิบ ข้อนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแบบโอ้จะต้องเป็น ซี อี โอ บริษัทอะไรไม่ใช่เลย เป็นเรื่องปกติ คุณมีข้าวกิน คุณมีงานอดิเรกคุณมีเวลาอ่านหนังสือ คุณมีเงินจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเดือนนี้ พวกนี้เป็นสัญญาณว่าเราดีกว่าที่เราคิด ก็ผมว่า เป็นอีกบทหนึ่งที่มันสร้างกำลังใจให้กับคนฟังได้นะครับ ก็อยากจะนำมาฝากนะครับ หนังสือนะ ผมว่ารู้สึกจะมีแปลไทยแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจนะครับ one hundred one Essays That Will Change the Way You Think ของคุณ Brianna Wiest นะครับ ลองไปหาอ่านดูได้นะ ถ้าเป็นเล่มภาษาอังกฤษผมก็ซื้อจากคิโนคุนิยะนะ อ่านจบนานแล้วล่ะ แต่มีบท เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์นี้อาจจะชวนคุยเรื่อง ในหนังสือเล่มนี้เยอะหน่อยกันแล้วกัน โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.